ทุกวันมีผู้สูงอายุจำนวนมากพึ่งพาตู้เย็นเพื่อความปลอดภัย แต่โดยไม่รู้ตัวอุปกรณ์เดียวกันนี้อาจกำลังเปลี่ยนอาหารโปรดของพวกเขาให้กลายเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพลองจินตนาการถึงนิสัยง่ายๆอย่างการเก็บเนยถั่วลิสงหรือแช่กล้วยในตู้เย็นที่กลับค่อยๆขโมยสารอาหารสำคัญจากร่างกายและเปิดทางให้แบคทีเรียอันตรายในช่วงชีวิตที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอและความอยากอาหารบอบบางความผิดพลาดเล็กน้อยเหล่านี้อาจหมายถึงความแตกต่างระหว่างมื้ออาหารที่มีคุณค่าและการต้องไปห้องฉุกเฉินอยู่กับเราต่อไปเพราะสิ่งที่คุณจะเรียนรู้ในไม่ก่อ นี่นาทีข้างหน้าอาจเปลี่ยนนิสัยการทำอาหารของคุณและช่วยปกป้องชีวิตของคุณได้จริงๆถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามโปรดกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆแท้จริงแล้วอาหารอันดับหนึ่งในรายการนี้มีผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าที่คุณอาจคิดไม่เพียงแต่สูญเสียคุณค่าทางโภชนาการส่วนใหญ่เมื่อเก็บในตู้เย็นเท่านั้นแต่มันยังสามารถสร้างสารพิษที่สะสม ในระยะยาวและส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณข้อมูลนี้ไม่ค่อยมีใครเผยแพร่แต่การรู้จะช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีดูแลร่างกายและคุณภาพชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างมาก ดังนั้นผมขอเชิญคุณอยู่กับเราและตั้งใจฟังสิ่งที่จะได้เรียนรู้ในวิดีโอนี้เพราะอาจเป็นกุญแจสำคัญในการปกป้องสุขภาพหรือแม้แต่ช่วยชีวิตคุณได้ในอนาคตหลายครั้งเราคิดว่าการแช่อาหารในตู้เย็นเป็นวิธีที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพที่สุดแต่ความจริงอาจต่างออกไปและนิสัยที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายอาจก่อให้เกิดความเสียหายอย่างเงียบๆและต่อเนื่อง ก่อนจะเข้าสู่หัวข้อหลักผมอยากขอให้คุณท่าที่ยังไม่ได้ทำกรุณากดปุ่มติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคำแนะนำหรือข้อมูลมีค่าที่เราจะทำขึ้นเพื่อคุณโดยเฉพาะเพื่อช่วยให้คุณมีชีวิตที่สุขภาพดีและตระหนักรู้เป้าหมายของเราคือการมอบเนื้อหาที่ใช้งานได้จริงชัดเจนและมีหลักฐานรองรับเพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจเรื่องอาหารและวิถีชีวิตได้อย่างรอบรู้ นอกจากนี้หากคุณชอบวิดีโอนี้ผมจะขอบคุณมากถ้าคุณคอมเมนต์เลขหนึ่งมาเพื่อบอกว่าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และถ้ามีอะไรที่คุณคิดว่าเราควรปรับปรุงหรือมีข้อสงสัยใดๆกรุณาพิมพ์ตัวอักษร C ในคอมเมนต์เพื่อให้ผมรู้ว่าควรทำวิดีโอที่ดีขึ้นซึ่งตอบโจทย์คุณได้มากขึ้น ตอนนี้ไม่รอช้าผมจะแชร์กับคุณว่าอาหารสามชนิดที่คุณไม่ควรแช่เย็นคืออะไรเพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่พบบ่อยและดูแลสุขภาพของคุณให้ดียิ่งขึ้นไปดูกันเลย อันดับหนึ่งคือเนยถั่วลิสง สำหรับผู้สูงอายุหลายคนเนยถั่วลิสงไม่ใช่แค่อาหารว่างธรรมดาแต่มันเป็นความอบอุ่นใจเป็นอาหารที่คุ้นเคยซึ่งเชื่อมโยงกับความทรงจำในวัยเด็ก และปัจจุบันเป็นแหล่งโปรตีนและไขมันดีที่สะดวกสบายแต่ถึงแม้ เนยถั่วลิสงมักถูกเก็บอย่างสงบในตู้เย็นของหลายบ้านคุณรู้หรือไม่ว่าการแช่เย็นอาจทำให้เกิดโทษมากกว่าประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่อยู่ในวัยสูงอายุซึ่งอาจมีความเสี่ยงมากขึ้นนิสัยที่ดูธรรมดานี้จริงๆแล้วซ่อนผลเสียต่อสุขภาพที่ไม่เห็นได้ชัด เมื่อคุณเก็บเนยถั่วลิสงในตู้น้ำมันธรรมชาติจะแข็งตัวทำให้เนื้อเนยหนาและแข็งไม่ง่ายต่อการทาสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคข้ออักเสบ หรือมีอาการอ่อนแรงที่มือหรือจับของไม่ถนัดความยุ่งยากนี้กลายเป็นความท้าทายรายวันสิ่งที่เคยเป็นงานง่ายๆเช่นทำแซนด์วิชอาจกลายเป็นงานที่น่าหงุดหงิดและเจ็บปวด แต่ปัญหาไม่ได้มีแค่เรื่องเนื้อสัมผัสสัมผัสอุณหภูมิที่เย็นส่งผลต่อความคงตัวของไขมันดีในเนยถั่วลิสงโดยเฉพาะไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวซึ่งสำคัญต่อการรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอลและสุขภาพหัวใจเมื่อเนยถั่วลิสงถูกแช่เย็นและอุ่นซ้ำๆไขมันเหล่านี้อาจถูกออกซิไดซ์สูญเสียประโยชน์และเพิ่มการอักเสบในร่างกายตรงข้ามกับสิ่งที่เราต้องการเพื่อปกป้องอวัยวะสำคัญ นอกจากนี้เมื่อเวลาผ่านไปเนยถั่วลิสงแช่เย็นจะสูญเสียสารอาหารสำคัญ เช่นวิตามินอีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นต่อการปกป้องสมองและต่อสู้กับความเครียดจากออกซิเดชันที่สะสมตามวัยสำหรับผู้สูงอายุการรักษาคุณสมบัติเหล่านี้ไว้จึงมีความสำคัญต่อความแจ่มใสของจิตใจและสุขภาพการรับรู้ สุดท้ายอย่าลืมเรื่องผลกระทบทางอารมณ์อาหารไม่ใช่แค่พลังงานแต่มันคือพิธีกรรมแหล่งความสุขและความเป็นอิสระเมื่อพิธีกรรมนั้นถูกรบกวนด้วยเนยถั่วที่แข็งและจัดการยากคุณภาพชีวิตก็ย่อมได้รับผลกระทบทางแก้ง่ายๆคือเก็บเนยถั่วลิสงในที่เย็นแห้งและปิดมิดชิดหลีกเลี่ยงความร้อนและแสงแดดโดยตรงเพื่อรักษาความเนียนนุ่มและสารอาหารให้ครบถ้วนมือหัวใจและจิตใจของคุณจะขอบคุณ แต่ถ้าเนยถั่วลิสงอาจทำให้เข้าใจผิด รอจนกว่าคุณจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กับอีกหนึ่งวัตถุดิบหลักในครัวที่อาจทำลายมื้ออาหารและสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆนั่นคือหัวหอม หัวข้อที่สอง หัวหอม หัวหอมก็เปรียบเสมือนคนงานเงียบๆในครัวไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าที่ควรแต่ขาดไม่ได้ในสูตรอาหารนับพันที่มักพาเราย้อนกลับไปนึกถึงบ้านครอบครัวและรสชาติของชีวิตที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆสำหรับผู้สูงวัยหลายคนหัวหอมไม่ได้เป็นแค่ส่วนประกอบธรรมดาแต่มันคือจิตวิญญาณของอาหารที่บ้านเป็นสัญลักษณ์ของประเพณีความคุ้นเคยและศิลปะแห่งการดูแลกันด้วยความรักแต่มีความผิดพลาดที่หลายคนทำโดยไม่รู้ตัวเมื่อเก็บหัวหอมไว้ และนั่นอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณโดยไม่ทันระวัง เก็บหัวหอมในตู้เย็นดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลใช่ไหม หลายคนคิดว่ามันจะอยู่ได้นานขึ้นแต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยหัวหอมสดๆถูกธรรมชาติออกแบบมาให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แห้งเย็นและมีการระบายอากาศได้ดี การนำหัวหอมเข้าไปในพื้นที่เย็นและชื้นของตู้เย็นนั้นเป็นการทำลายสมดุลธรรมชาติความชื้นสะสมเปลือกนอกเริ่มอ่อนตัวและสิ่งที่เคยเป็นผักที่แน่นและสดชื่นกลับเริ่มเสื่อมสภาพกลายเป็นของนิ่มขึ้นราและเป็นอันตราย การเสื่อมสภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์หรือรสชาติเท่านั้นสำหรับผู้สูงอายุที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงสิ่งนี้อาจเป็นภัยเงียบราและแบคทีเรียชอบความชื้นและสามารถแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วแม้แต่หัวหอมที่ถูกหั่นและเก็บในกล่องก็ยังไม่ปลอดภัยการเปลี่ยนแปลงของเนื้อสัมผัสเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่ปัญหาทางเดินอาหารที่รุนแรงได้ ยังไม่หมดเท่านั้นหัวหอมยังมีสารควอเซทิน ควอเซทิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ ตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพ ช่วยลดอาการปวดตามข้อและปกป้องสุขภาพของหัวใจ แต่สารตัวนี้รวมถึงฟลาโวนอยด์อื่นๆ จะเสื่อมสลายอย่างรวดเร็ว เมื่อแช่เย็นกล่าวอีกในหนึ่งคือทุกครั้งที่คุณนำหัวหอมใส่ตู้เย็นคุณกำลังลดคุณค่าการรักษาที่อาจช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว และยังมีความสูญเสียทางอารมณ์อีกด้วยเมื่ออาหารไม่อร่อยเหมือนเคยเมื่อกลิ่นในตู้เย็นไม่น่าพึงใจหรือแม้แต่เมื่อหัวหอมธรรมดาไม่เป็นอย่างที่หวังความสุข ในการทำอาหารและการกินก็ลดลงนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทางออกนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังเก็บหัวหอมไว้ในตะกร้าทึบแสงที่แห้งและอากาศถ่ายเทได้ดีพวกมันไม่ต้องการความเย็นแต่ต้องการความเคารพ และหากคุณให้มันได้หัวหอมก็จะตอบแทนคุณด้วยรสชาติสุขภาพและความทรงจำแต่ถ้าคุณคิดว่าหัวหอมคือของที่บอบบางที่สุดลองรอดูต่อไปเพราะเราจะเผยว่าผลไม้ยอดนิยมชนิดใดที่กำลังสูญเสียสารอาหารเกือบทั้งหมดเพียงเพราะคุณเก็บไว้ในตู้เย็น คุณจะต้องประหลาดใจแน่นอน สาม กล้วย กล้วยเป็นผลไม้ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นใจอย่างลึกซึ้งทั้งนุ่มหวานย่อยง่ายสำหรับผู้สูงวัยจำนวนมากกล้วยไม่ใช่แค่ผลไม้อีกชนิดหนึ่ง แต่เป็นความคุ้นเคยที่อยู่กับชีวิตมาตลอดตั้งแต่ช่วงวัยเด็กที่เริ่มกินอาหารแข็งจนถึงวัยชรากล้วยยังคงอยู่ในมือเราไม่ต้องใช้มีดไม่ต้องปรุงและทุกคำที่กัดลงไปเต็มไปด้วยพลังงานเร็วโพแทสเซียมและความสบายใจ แต่การกระทำที่ดูมีเจตนาดีบางอย่างอาจทำลายประโยชน์ทั้งหมดของกล้วยได้เช่นการแช่กล้วยในตู้เย็นซึ่งดูเหมือนจะช่วยยืดอายุการก้าเบนรักษาแต่จริงๆแล้วกลับทำให้กล้วยเสื่อมคุณภาพโดยที่เราไม่รู้ตัว กล้วยเป็นผลไม้เมืองร้อนที่เติบโตในภูมิอากาศอบอุ่นไม่เหมาะกับความเย็นเมื่ออยู่ในตู้เย็นเอนไซม์ตามธรรมชาติที่ช่วยในการสุกจะหยุดทำงานกระบวนการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลก็หยุดลงส่งผลให้กล้วยที่ดูสุกจากภายนอกแต่กลับแข็งและไร้รสชาติเมื่อกินเข้าไป และสิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือความเย็นจะทำลายสารสำคัญอย่างโดพามีนและแคทีคินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบป้องกันความเสื่อมของความจำและรักษาสมดุลของอารมณ์สำหรับผู้สูงวัยสารเหล่านี้คือกุญแจสำคัญระหว่างวันสอได้ใสกับวันหม่นหมองระหว่างความมีชีวิตชีวากับความเหนื่อยล้าทางใจการแช่กล้วยไม่ได้แค่ทำให้เสียรสชาติแต่ยังทำลายคุณค่าหลักที่กล้วยมอบให้ นอกจากนี้กล้วยที่เริ่มสุกเกินไปเมื่อแช่เย็นจะเกิดความชื้นสะสมใต้เปลือกทำให้เกิดเชื้อราโดยเฉพาะบริเวณขั้วกล้วยซึ่งอาจเสี่ยงต่อผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำเช่นคุณป้าสุมาลีที่เป็นเบาหวานหรือคุณลุงมนตรีที่เพิ่งหายป่วย ดังนั้นวิธีแก้ไขง่ายๆและมีประสิทธิภาพคือเก็บกล้วยไว้ที่อุณหภูมิห้องแขวนไว้หรือวางในตะกร้าผลไม้ที่มีอากาศถ่ายเทห่างจากแสงแดด โดยตรงและหากกล้วยสุกมากเกินไปให้ปอกเปลือกแล้วแช่แข็งเพื่อนำไปทำสมูทตี้หรือนำไปใช้ในสูตรขนม เมื่อคุณรู้แล้วว่ากล้วยไม่ควรถูกแช่เย็น เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับส่วนต่อไป ซึ่งเราจะพูดถึงอาหารที่ต้องเก็บในตู้เย็นมิฉะนั้นอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณอย่าพลาดเด็ดขาด จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอันตรายของการแช่ในถั่วหัวหอม และกล้วย ในตู้เย็น เราจะเห็นได้ชัดว่าพฤติกรรมเล็กๆ ในครัวนั้นส่งผลต่อสุขภาพอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บอาหาร แต่คือการตัดสินใจในแต่ละวันที่ส่งผลต่อพลังงานหัวใจความจำ และความเป็นอิสระของเรา แล้วคุณละอะไรที่ทำให้คุณประหลาดใจมากที่สุดในวันนี้ การที่กล้วยสูญเสียสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมองเมื่อแช่เย็น หรือว่าในถั่วที่แช่เย็นอาจทำให้เกิดการอักเสบแทนที่จะช่วยหัวใจ หรือบางทีอาจเป็นอันตรายที่ซ่อนอยู่จากการเก็บหัวหอมผิดวิธี พวกเราอยากได้ยินจากคุณ กรุณาแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไร และคุณจะนำสิ่งนั้นไปปรับใช้ในชีวิตอย่างไรประสบการณ์ของคุณอาจช่วยให้คนอื่นตัดสินใจได้ดีขึ้นเช่นกัน และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ให้ความรู้หรือแม้แต่เปิดหูเปิดตาคุณกรุณาคอมเมนต์กดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเราการสนับสนุนของคุณจะทำให้เราสร้างเนื้อหาคุณภาพที่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้น และมีความสุขในทุกๆวัน